วาร์ปบัลเลจ้า นะครับผมไม่ทราบว่าทั้งสองคนนี่มีหวานใจกันหรือยังครับ
ไม่มีนะเอ้า
อ้าวไฟดับ
ไม่เอา
เฮ้ย
เอาไฟดับเลยคำถามนี้
ผีหลอก
คำถามนี้ไฟดับเลย
ไฟดับ
นี่แหละคนโกหก
ไฟดับเลย
อุ้ยเฮ้ยแค่เสียงก็กินขาดแล้วครับอุ้ย
ขนลุกแล้วนะ เออแค่เสียงผมก็ขนลุกแล้วนะครับเนี่ย
อุ้ย อุ้ยพอดีไม่อยากหลอกลวงผู้บริโภคครับคนที่จริงใจครับแล้วก็ใส่ใจด้วยฮะถ้าว่าคบกับใครอ่ะอืมโปรโมทสุดตัว
ไม่ทราบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโปรโมทครับผมยังไม่ถามชื่อคุณเลยครับยังไม่รู้จักคุณเลยครับคุณโปรโมทไปไหนครับเนี่ยคุณรีบเหลือเกิน
เอ้าแต่ แต่คุณเรียกชื่อผมแล้วนะด้านนอกน่ะ
เอ้ยก็เอาเข้ารายการให้มันเป็นพิธีหน่อยดิเผื่อมีสปอนซงสปอนเซอร์อะไรเงี้ย
อ่ะโอเคสามสองหนึ่ง action
สู่ Channel BASThanakorn กันอีกครั้งนะครับ Channel ที่บทจะมาก็มาบทจะไปก็ไปหายไปเลยนะครับไม่ได้ลงคลิปมาเป็นเดือนแล้วสำหรับวันนี้นะครับเรามีรายการใหม่เรียกว่าแกะกล่องแบบใหม่ๆสดๆเพิ่งคิดได้เมื่อตอนเย็นนี่เลยนะครับคือรายการที่ชื่อว่าวาร์ปบัลเลจ้า นะครับผมเป็นรายการที่เราจะมาสัมภาษณ์สาวๆในโลกของ Fivem นะครับถ้ามีโอกาสแจกวาร์ปผมก็จะแจกวาร์ปให้ทุกคนไปเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสาวๆในโลก Fivem นั้นจะเด็ดดวงกันแค่ไหนไปกันเลยครับพร้อมที่จะไปสัมภาษณ์หรือยังพี่
พร้อมแล้วครับผม
เป้าหมายเรายืนอยู่ตรงนู้นเยอะแยะเลยไปพี่ไปและตอนนี้นะครับเราอยู่กับหมอที่ขึ้นชื่อได้ว่าฮอตที่สุดน่าจะเกือบที่สุดในเมืองแล้วนะครับสำหรับคน หัวเหลืองคนนี้ไม่ทราบว่าคุณชื่ออะไรชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ
ขออนุญาตขำก่อนเลย <laughs> โอเค <laughs> ชื่อปาดินี่ค่ะ
อ๋ออันนี้คุณหมอปาดินี่
ถูก
สวัสดีคนหนึ่งครับอีกคนหนึ่งชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่อเอวาครับ
ผมมีคำถามอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ข้อที่จะมาถามนะครับ
ว่ามาเลยครับมีคำถามครับทำ
เอ่อ เดี๋ยว
ทำไมคนที่ถือไมค์คนนึงไม่มายืนข้างเอวาครับ
นั่นสิผมก็งงเหมือนกัน
อุ้ย ได้แล้วครับอุ้ยได้แล้วครับโอ้ขอบคุณครับ
ไม่ทราบว่าคุณหมอทั้งสองคนนี้อยู่กันมานานหรือยังครับในประเทศหนึ่งหกแปดซิตี้แห่งนี้
เอออยู่ประมาณกี่เดือนไม่ถึงเดือนครับ
ไม่ถึงเดือนครับประมาณสองอาทิตย์ครับ
ใช
อ๋อคือมาตอนที่เป็นหนึ่งหกแปดแล้วใช่ไหมไม่ใช่ฟรีไลท์
่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
คำถามต่อไปนะครับ ทำไมทำไมถึงมาเป็นหมอล่ะครับ
เขาบังคับครับ
อืม
เอ้ยใครบังคับครับเนี่ยใครมัน
คุณหมอซันต้าครับเขาบอกว่าให้ให้มาสมัครหมอสักที
เอ้ยเซนต้าเขาใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอเขาแพ้เขาแพ้ ranking ผมไปประมาณสิบห้าครั้งเขาใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
โห
<laughs>
<laughs>
ยุยงพวกผมให้ให้สอบอะครับผมก็อืมใจอ่อนไหนๆก็ไหนๆแล้ว
วันหลังบอกแล้วมาเคลียร์กับผมได้เดี๋ยวผมจัดให้สักอีกยี่สิบตัว
เออโอเค เดี๋ยวผมจะส่งเอ่อส่วนสคริปต์นี้ให้เขาได้ฟังนะ
<laughs> โอเคคำถามต่อไปครับ
เออ
เอ่อ ไม่ทราบว่าที่ประเทศอื่น หรือประเทศที่เล่นอยู่ตอนเนี้ย มี มีแก๊งหรือเปล่าครับ
เคยมีแก๊งอยู่ประเทศประเทศหนึ่งครับเออเขาชื่อว่าแท็กเมืองซีครับแต่ว่าคือเขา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 ซื้อขายปืน โอ ซี ครับผมก็แค่ไปถามเฉยๆว่าซื้อขายยังไงแล้วเตะผมออกเขาแบนผมครับ ใช่ครับเขาเขาซื้อขาย โอ ซี กันแล้วจับได้เขาก็เตะพวกผมออกไปหมดเลยอย่าไปหาเล่นนะครับ
อ๋อ ใช้เงินแก้ปัญหา โอ้ วิธีนี้ก็น่าสนใจดีนะครับโอเค
ใช่
ไปที่คำถามต่อไปเลยครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้เล่น เล่นหลายประเทศหรือเปล่า มีประเทศที่ไปบ่อยที่สุดไหมครับ
ประเทศที่บ่อยที่ที่นี่แหละครับแต่ว่าถ้าจะบอกว่าประเทศที่ไปบ่อยไม่มีครับเพราะเพราะ
ก็ที่นี่แหละครับ
อย่าง
ผมเป็นคนเร่ร่อนเพราะผมสองคนเป็นคนเร่ร่อน
ใช่ครับ
พวกอย่าง อย่างเทรนนิ่งอะไรก็ได้นะครับ บอกมาได้เลย
อ๋อปกติเข้าไปก็เข้าไปแค่แบบชั่วคราวเฉยๆแต่ถ้าสมมติว่าจะให้เล่นติดต่อกันหลายชั่วโมงก็จะเป็นหนึ่งหกแปดนี่แหละค่ะ
อ๋อ
ฝากไว้นะครับทุกคน ถ้าอยากมาเจอเขานะครับ มาที่หนึ่งหกแปดนะครับผม พวกผมรออยู่
โสดครับพี่
เฮ้ย
เอ้ยโทษทีเขายังไม่ถาม
เดี๋ยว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 ยัง ยังไม่ได้ถามเลย ใจเย็นอย่าเพิ่งรีบดิเราเรา
อ๋ออ๋ออ๋อ
เราร้อนตัวนะเนี่ย
ไอไอเราเรา เราก็รีบอ่ะ
เรารีบเกิน
เออนะ มาหาหมอกันเยอะๆนะ
และคำถามนี้นะครับ
เฮ้ย
เป็นคำถามที่ทุกคนน่าจะรอกันมาตลอดคลิปที่ดูนะครับ ไม่ทราบว่าทั้งสองคนนี่มีหวานใจกันหรือยังครับ
ไม่มีนะเอ้า
อ้าวไฟดับ
ไม่เอา
เฮ้ย
เอาไฟดับเลยคำถามนี้
ผีหลอก
คำถามนี้ไฟดับเลย
ไฟดับ
นี่แหละคนโกหก
ไฟดับเลย
โกหกหรือเปล่าครับเนี่ย
โกหก
ทำไมผมถามว่าไฟดับเลยอ่ะ
ไม่ ไม่ได้โกหกครับแอดมินแกล้งผม
เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย
ใช่ไม่ได้โกหกครับไม่มีหวานใจ
อ๋อ เอวาล่ะครับ เอวามีหวานใจไหม
มีแล้วครับ
อืม ใครที่เข้ามาก็ระวังระวังหน่อยนะครับ
โอ้
อาจจะไปเจอตอก็ได้นะครับ ผมก็
ตตอนไม่อยู่ที่นี่ครับสามารถจีบได้
ไม่รับประกันนะครับ
เอ้ย
โอ้โห <laughs> ต้องไปคุยกันหลังไมค์เอาเองนะครับ พิธีกรพิธีกรไม่รู้ด้วย
Facebook
พิธีกรไม่รู้ ไม่รู้ไม่เกี่ยวด้วยนะครับผม สำหรับเรื่องนี้ เรามาถึงช่วงหลักของรายการของเรากันแล้วนะครับไม่
เอ้ย สักครู่ครับเคสมา
โอเคครับผม
กลับมาแล้วค่ะทุกคน
โอเค ในที่สุดนะครับ หมอสองคนก็กลับมาแล้วนะครับ
กลับมาแล้วครับ
เมื่อกี้มีเคสด่วนซ่อมไฟเข้ามานะครับ ใครอยากมาซ่อมไฟเดือดๆก็เข้ามาได้นะครับ ที่นี่ซ่อมไฟกันเดือดมากเลยครับ ซ่อมกันทุกชั่วโมงนะครับผม
ใช
ใช่ครับ
่ ถ้าซ่อมแล้วตาจะได้เจอหมอด้วยนะ
จริงครับ
หาตังค์อีกแล้ว หาตังค์ตลอด
เราไม่เก็บตังค์เธอก็ได้ถ้าเธอเข้ามาหาเราอ่ะ
<laughs> โอเค มาถึงช่วงสำคัญที่สุดแล้วก็เป็นคอนเซปต์หลักของเรานะครับ ไม่ทราบว่าทั้งสองคนสามารถเปิดวาร์ปอะไรสักนิดๆหน่อยๆได้ไหมครับ จะ ไอ ซี หรือ โอ ซี ก็ได้ครับ ได้หมดหรือใคร stream อยู่ก็สามารถฝากได้นะครับ
สำหรับใครที่อยากได้วาร์ป โอ ซี ใช่ค่ะวาร์ป ไอ ซี ดูในได้ในเอ่อรายชื่อหมอในประเทศตรงตัวเลยค้นหาได้เลย
ใช่ครับ ใช่ครับมีลิงก์อยู่ครับ
โอเค <laughs> เฮ้ย หลัก หลักฐาน หลักฐานอะไรก็เคลียร์ไว้หมดนะครับผม ระวังหลังเข้านะครับ
ไม่มีหลักฐานนะคะ
อ่า
มีแต่พวกแกแหละพวกแกจะมาหาเราหรือเปล่า
โอเคครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาหาหมอก็เดี๋ยวผมจะทิ้ง Discord ประเทศไว้ใต้คลิปแล้วก็ผมวาร์ปต่างๆเดี๋ยวผมขึ้นให้ตามนี้เลยครับตามหน้าจอเลย แล้วเดี๋ยวเรา
ทำหน้าจอไอ้วะไอ้วะกดหน้าจอแล้ว
เอ้ย <laughs> อะไรวะเนี่ย
มุมมุมซ้ายมุมซ้ายมุมขวาเดี๋ยวพี่กดมุมมุมมุมขวาไอ้วะกดมุม
อ่ะขึ้นขึ้นขึ้นให้ทุกมุมเลยสี่มุมเลยครับอ่ะขึ้นสี่มุมไปเลย
นี่ครับขึ้นตรงนี้เลยครับเนี่ยตรงนี้
ทางนี้ครับทาง
เออ
นะ
นี้ครับ
ตรงนี้เลยครับเออ
ตรงนี้
ทางนี้ครับทางข้าง
ตรงนั้นเลยครับ
นี่ครับ
ล่างนะครับข้างล่างนะครับ
นี่ด้านหลังเลยครับด้านหลัง
เออตรงนู้นด้วยครับตรงนู้นด้วยครับ
โอ้ พิธีกรตัดต่อเองนะครับใจเย็นครับ เออเก่งงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันกับคนต่อไปสาวสวยในประเทศหนึ่งหกแปดซิตี้
ทางทางนี้ครับตามมาเลยครับ
โอ้นำเองด้วยไปแต่ก็โอเคครับเรามาพบกับสาวสวยคนที่สามประจำเมืองหนึ่งหก
หุย
พี่ระวังจอ
แปดซิตี้
หุย
เขา
นะครับผม
หุย หุยแค่เสียงก็กินขาดแล้วครับอุ๊ย
ขนลุกแล้วนะ เออแค่เสียงผมก็ขนลุกแล้วนะครับเนี่ย
อุ๊ย อุ๊ยพอดีไม่อยากหลอกลวงผู้บริโภคครับคนที่จริงใจครับแล้วก็ใส่ใจด้วยฮะถ้าว่าคบกับใครอ่ะอืม
ว่า
ไม่ทราบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโปรโมทครับผมยังไม่ถามชื่อคุณเลยครับยังไม่รู้จักคุณเลยครับคุณโปรโมทไปไหนครับเนี่ยคุณรีบเหลือเกิน
โปรโมทสุดตัว เอ้าแต่ แต่คุณเรียกชื่อผมแล้วนะด้านนอกน่ะ
เอ้ยก็เอาเข้ารายการให้มันเป็นพิธีหน่อยดิเผื่อมีสปอนซงสปอนเซอร์อะไรเงี้ย
อ่ะโอเคสามสองหนึ่ง action
action อ่าเราอยู่กับ คุณหมอแสนสวยอีกหนึ่งท่านนะครับผมประจำเมืองหนึ่งหกแปดซิตี้นะครับผมไม่ทราบว่าคุณหมอชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับ
สวัสดีจ้าครับซันต้าโมเอะครับผม
คุณหมอเซนตาโมเอะนะครับ
ใช่ปัจจุบันเป็นรองผอเนี่ย
อุ้ยตำแหน่งใหญ่จังเลยครับ
โปหรือเปล่าครับชื่อ
แน่นอนอย่างอื่นก็ใหญ่นะ
โอ้มาถึงคำถามข้อแรกนะครับไม่ทราบว่า
ครับ
คุณหมอเข้ามาอยู่ในเมืองหนึ่งหกแปดซิตี้นานหรือยังครับ
อืมจากอายุการทำงานก็เดือนครึ่งฮะ
อืมเดือนครึ่งทัน
ใช่
ทันช่วงฟรีไลท์หรือเปล่าเอ่ย
ท่าน
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
โอ้ย
ฟรีไลซ์อยู่หนึ่งเดือนเลยจ้า
โอ้ย นี่มันบุคคลระดับตำนาน
ตามตั้งนานเพิ่งแหลกละเอียดก็วันนี้แหละ
เออพูดอย่างเงี้ยผมละผมผมละลายเลยนะเนี่ยผมละลายลงแม่น้ำเลยนะเนี่ย
เขา เฮ้ย
มาถึงคำถามข้อต่อไปนะครับทำไมถึงมาเป็นหมอครับคุณเซนต้า
มีคนเสียอาการอะ ก็ มันพูดคุยกับผู้คนได้เยอะกว่าถูกไหมล่ะแล้วก็อยากรักษาคนอื่นด้วยไม่ว่าจะร่างกายหรือหัวใจก็ตาม
อ่าเข้าใจ
อยากรักษาใจ
เออไม่ทราบว่ารักษาให้พิธีกรได้หรือเปล่าครับ
ถ้าไม่ขัดข้องก็มาครับ
โอ้ย
ดูแลดีกับผู้หญิงครับกับผู้ชายก็เละเทะนิดนึง
โอ้ อ่าไม่ทราบว่ามีประเทศที่อยู่เป็นหลักหรือเปล่าครับ
ก็มีแค่หนึ่งหกแปดครับ
ไม่ได้ไป training หรืออะไรพวกนี้เหรอครับ
อืมอืมไม่ได้ไป
ถ้าอยากถ้าอยากมาเจอคุณซานต้าก็ต้องมาที่หนึ่งหกแปดนะครับทุกคน
มาแค่หนึ่งหกแปดครับจริง
แต่จะได้เจอแน่นอนผมเจอทุกวันผมเบื่อขี้หน้าชิบหายแล้วครับผม
อ่ะก็แน่นอนก็อยู่เพื่อที่จะให้เบื่อขี้หน้ากันนะทำไมทำไม
ไม่เอา พี่เดี๋ยวแป๊บนึง
เออ
อ่าเราเข้าเข้าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าเพราะว่าคุณ
ทำไมคนหนึ่ง
อ๋อ
คุณคุณซานต้าไม่ได้มีเมืองที่ไป เมืองอื่นผมจะถามเป็นคำถามหลักเลยแล้วกันนะครับคุณซานต้ามีหวานใจหรือยังครับ
ยังครับโสดสนิทนะ
อืม อันนี้ โอ ซี หรือ ไอ ซี ครับเนี่ย
ทั้งคู่
อ๋อ เซนต้ายังไม่มีหวานใจนะครับทุกคน
มาล้วงอะไรเขาว่า
ครับผม
มาถึงช่วงสำคัญของรายการแล้วนะครับผมไม่ทราบว่าคุณเซนต้าสามารถเปิดวาร์ปจะเป็น
มี
โอ ซี หรือ ไอ ซี ไอ จี TikTok หรืออะไรก็ได้หมดเลยนะครับ สามารถเปิดวาร์ปได้ไหม
อืม Facebook Santa Moe ครับ S A
เซนต้าโมเอ
N T A M O E
เอ้ยผมได้ข่าวมาว่าคุณเซนต้า stream ด้วย stream ที่เซนต้าโมเอเลยหรือเปล่าครับ
ก็ตอนนี้กำลัง stream อยู่ใน Facebook ครับแต่ว่าถ้าจะ stream หลักก็ YouTube ฮะนายไก่ไข่วันละฟองฮะ
อ๋อนายไก่ไข่วันละฟองนะครับ
ใช่ผู้ติดตามแค่หลักร้อยครับอืมแต่คน
ใคร ใครสน
ถาโถมให้กำลังใจหลักหมื่นนะ
โอ้ยแหมเจ้าของช่องยังแค่พัน
อืม
sub เองนะครับเนี่ยน่าอิจฉาจังโอเคครับผมใครอยากสนับสนุนคุณเซนต้าชอบ character ที่คุณเซนต้าเป็นก็ไปสนับสนุนกันได้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นทุกอย่างไว้ให้ที่ตรงหน้าจอตรงนี้เลยนะครับผม
อยากเข้ามาโดนกวนตีนก็เข้ามาที่หนึ่งหกแปดครับผม
นะครับหนึ่งหกแปดยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผม
โดยเฉพาะสาวน่ารักครับผมยินดีนะอืม
จริงครับจริงผมก็เล็งอยู่เหมือนกันครับผมผมเล็งอยู่เหมือนกัน
จริงจริงจริง ใช่ไหมใช่ไหม
เออแต่เขาไม่รู้ตัวหรอกผมเล็งอยู่
ใช่ไหม เออแต่แต่คนด้านซ้ายอะเว้นคนหนึ่งเด้อเออ
แต่ผม
นะครับเว้นไว้เว้นไว้
คนข้างๆเขาห่วง
โอเคครับผมถ้าชอบ
หยอกหยอกนะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และอยากให้ผมไปป่วน
ถ้าชอบก็บอกถ้าชอบก็
ชอบ
ที่ประเทศไหนหรืออยากให้ไปหาวาร์ปสาวๆที่ประเทศไหนก็สามารถคอมเมนต์ลิงก์ประเทศหรือ
สำหรับใครที่อยากมาเจอผมเดี๋ยวผมร้องเพลงให้ฟังหนึ่งบทเพลงครับ
ขอบคุณครับ
อย่าเลยครับอย่าอย่าเลยครับ
เพลงอะไรอ่ะ เพลงอะไรอ่ะ
โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยอยากให้ผมไปป่วนประเทศไหนก็ทิ้งช่องทางเอาไว้เดี๋ยวผมจะไปป่วนถึงที่เลยนะครับผมจะหาวาร์ปเด็ดๆมาให้สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน
ถึงที่แน่นอนถ้าสอบผ่านขอบคุณครับ
ใช่ถ้าสอบผ่านนะครับผมถ้าถ้ามี contact นายกก็ส่งต่อมาให้ผมเลยนะครับผมขี้เกียจสอบนะครับแต่คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกัน อี พี หน้าสัปดาห์หน้านะครับผมสวัสดีคร
สำสำหรับสองคนคันนี้อย่าเพิ่งไปไหนครับเอวา
บ